ใครก็ตามนะคะที่มีฟันคุดอยู่แล้วไม่กล้ากลัวรีบฟังคลิปนี้เลยค่ะ คนไข้เนี่ยกลัวมากไม่กล้ามาผ่าฟันคุดสุดท้ายนะคะก็เจอของจริงค่ะ วันนี้เนี่ยมันน่าเสียใจมากที่ฟันคุดนี้ ดันฟันซี่นี้เห็นไหมคะ ดันฟันซี่นี้ให้ผุเป็นหนองไปด้วย นี่แหละค่ะ เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย ดังนั้นนะคะ ใครก็ตามที่อายุ 18-19 นะคะ รีบมาตรวจฟัน หาฟันคุดว่ามีอยู่หรือเปล่า ถ้ามีแล้วก็ใกล้จะขึ้นแล้วและรู้แน่ว่าคุดรีบเอาออกเลยค่ะ เพราะถ้าเราปล่อยไว้ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เสียไป2ซี่เลย แล้วคนนี้นะคะ ซ้ายขวาเหมือนกันเสียทั้งคู่ดูสิคะ ถ้าปลูกรากฟันเทียมข้างละซี่ข้างละ 4-5 หมื่นเนี่ยต้องจ่ายเพิ่มอีก100,000นะคะ ใครก็ตามนะคะที่มีฟันคุดรีบ inbox เข้ามาที่คลินิกทันตกรรมมีสุขนะคะ เรามีทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลสงขลานครินทร์มารักษาให้ท่านชั่วพริบตาเดียวท่านก็สบายไปเลยนะคะ โอเคนะคะ ด้วยรักจากใจดร.จอย Happy Dentist ชวนคุณฟันดีมีความสุขอายุยืนยาว สวัสดีค่ะ